ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมในครั้งนี้อาตมาภาพเสนอคำว่า ความเห็นที่ถูกต้อง ถ้าภาษาธรรมเรียกกันว่า สัมมาทิฏฐินั่นเองมีอยู่ห้าประการด้วยกันนั่นก็คือความเห็นชอบในวิปัสสนาคือเห็นว่ารูปร่างร่างกายของเรารูปนามสังขารของเราเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน ความเห็นชอบในกรรมที่สัมปสัตว์ทั้งหลายทำแล้วว่ามีจริงเกิดขึ้นจริงเมื่อทำกรรมขึ้นแล้ว ความเห็นชอบในทางที่ถูกก็คือหนทางที่ดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพานนั่นเอง ความเห็นชอบในผลที่เกิดขึ้นว่าเกิดแต่เหตุที่เรากระทำด้วยกันทั้งนั้น ความเห็นชอบในการพิจารณาเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปด้วยกันทั้งนั้น อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทินเจริญพร